لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
ได้รอห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะครับมูลนิธิสานสันตินะครับซึ่งก็จริงๆแล้วงานของเราเนี่ยก็ได้ เริ่มมาหลายปีแล้วนะครับจากจุดเล็กๆนะครับที่มีผู้ที่สนใจ อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็มีครูของเรานะครับโดยเฉพาะครูหนุ่มยะฟัรชาญชัยศรีสมบัตินะครับก็ตอนนั้นก็เป็น อาจารย์หลักนะครับที่ให้ความรู้พื้นฐานทางด้านศาสนาอิสลามนะครับแก่ผู้ที่สนใจซึ่ง มีทั้งคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับที่เป็นเพื่อนต่างศาสนิกแล้วก็มุสลิมเราจากจุดเล็กๆนะครับเนื่องจากคนเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับบางทีกิจกรรมคนที่มาเรียนรู้เนี่ย เกือบจะร่วม100คนหลายกิจกรรมเนี่ย100กว่าคนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอาคารก็เริ่มคับแคบนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยจากสถาบันเรียนรู้อิสลามนะครับที่เราได้ใช้ชื่อในเบื้องต้นนะครับเราก็ได้มาคุยกันนะครับในหมู่คณะเราคิดว่าน่าจะขยายนะครับภารกิจให้มันกว้างขวางมากขึ้นนะครับก็เลยมีการจดทะเบียนมูลนิธิสานสันตินะครับซึ่งเราคิดว่ากิจกรรมหลักนอกจากจะให้ความรู้พื้นฐานทางด้านศาสนาอิสลามทั้งผู้ที่เป็นมุสลิมและเพื่อนต่างศาสนิกที่สนใจอิสลามแล้วนะครับเราคิดว่าอยากจะขยายกิจกรรมในส่วนของการสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนานะครับซึ่งเป็นมิติที่มีความสำคัญในสังคมปัจจุบันนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นในสื่อต่างๆนะครับว่ามีความพยายามนะครับที่จะสร้างความหวาดกลัวในอิสลามเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะเป็นภารกิจที่สำคัญสำหรับมูลนิธิสานสันติที่เราจะสร้างความเข้าใจกับเพื่อนต่างศาสนิกนะครับแล้วภารกิจสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราจะให้ความช่วยเหลือนะครับผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับเด็กกำพร้านะครับหญิงม่ายอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นจุดประสงค์สำคัญของการ จัดตั้งมูลนิธิสานสันติขึ้นมานะครับจนในที่สุดเราคิดว่าเพื่อให้การทำงานนะครับเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับเราก็จำเป็นที่ต้องมี สถานที่มีอาคารนะครับ ที่เป็นของเราเองนะครับเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้พื้นฐานต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งเรามองไปในอนาคตข้างหน้านะครับที่จะ เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องมุสลิมที่อยู่ในถิ่นต่างๆไม่ว่าภาคใต้หรือภาคอื่นๆพอมาถึงเชียงใหม่แล้วก็จะได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของมุสลิมในเชียงใหม่ในภาคเหนือของกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างๆนะครับซึ่งเราก็มีข้อมูลอยู่นะครับเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะทำเป็นศูนย์เหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนถ้าเกิดพี่น้องได้มาก็จะได้เรียนรู้ในขณะเดียวกันเพื่อนต่างศาสนิกที่เขามีความสนใจในอิสลามมีข้อสงสัยมีความหวาดระแวงอะไรต่างๆเขาก็จะได้มาเรียนรู้นะครับว่าจริงๆแล้วหลักธรรมคำสอนของศาสนาอิสลามนั้นนะครับสอนให้เรามีความสันติมีความเมตตาธรรมต่อเพื่อนต่างศาสนิกต่อมนุษย์ร่วมโลกอย่างไรนะครับเขาก็จะได้มาเรียนรู้ตรงนี้เพราะฉะนั้นมูลนิธิสานสันติก็จะเป็นประโยชน์ให้กับบุคคลนะครับทุกภาคส่วนนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยสร้างความเข้าใจเราจะเชิญเพื่อนต่างศาสนิกได้เข้ามา พูดคุยนะครับประเด็นปัญหาต่างๆที่เรามีอยู่ร่วมกันในสังคมแล้วเราจะใช้ศาสนธรรมของแต่ละศาสนาในการ แก้ปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมต่างๆนะครับ ซึ่งคนทุกศาสนิกตอนนี้ศาสนาต่างๆเราก็เจอเหมือนกันเราจะช่วยกันยังไงนะครับในการที่จะสร้างใช้ศาสนธรรมในการเยียวยาสังคมนะครับซึ่งตรงนี้มูลนิธิสานสันติก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำให้ภารกิจต่างๆเหล่านี้นะครับได้ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมโดยส่วนรวมไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใดก็ตามครับผม
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.